สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 อาจจะมาช้าไปสักนิดหนึ่งเพราะว่ามาดามมีงานเยอะเลยทีเดียวนะคะ เรามาถึงชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภามาดูนะคะว่าในช่วงเดือนธันวาคม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหมช่วงท้ายนะคะ มาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมษ3หัวข้อในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ครั้งนี้นะคะมาดามบอกนิดนึงนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษมากเลยนะว่ามันเป็นการทดลองศาสตร์ใหม่ของมาดาม มาดามกำลังคิดค้นใหม่เลยนะคะ ศาสตร์ไพ่นกกระจอกค่ะ มาดามก็เลยนำศาสตร์ไพ่นกกระจอกมาพยากรณ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะว่า ไพ่นกกระจอกมีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่จะคอมเมนต์เข้ามาเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณไว้ก่อนล่วงหน้าเลย เพราะว่ามาดามก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่มาดามคิดค้นได้ผลแค่ไหนอ่ะเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้ <coughs> เขาบอกว่างานของคุณเนี่ยต้องใช้คำพูดให้มากๆหน่อยจะดี หรือว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่มันประชาสัมพันธ์นะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องทำอะไรแบบกล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจและต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วด้วย ในที่นี้เขาบอกชาวราศีเมษสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการงาน อย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าบุ่มบ่ามมากเกินไป อย่าตัดสินใจอะไรรวดเร็วมากเกินไป ใครที่มีความอึดอัดไม่สบายใจคับอกคับใจอยู่ อยากจะเปลี่ยนงาน ดูดีๆก่อนนะคะ ดูดีๆ ดูให้แน่ใจก่อนเจอที่ที่ดีกว่าก่อนค่อยตัดสินใจไปนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่ามีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันอยากจะไปจากที่เดิม แต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็บอกว่า ช่วงนี้นะคะ ออกไปติดต่อเจรจาสื่อสารกับลูกค้าด้วยตนเองนะคะ ไปพบปะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยตนเองจะดีกว่าทำอะไรเอาตัวเราเองลงไปทำลงไปคุกคีกับงาน จะประสบความสำเร็จมากกว่า แต่สำหรับใครที่ทำงานอยู่อยากจะรู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมตอนนี้ยังเนาะสำหรับชาวราศีเมษอดทนอีกสักนิดนึงเนาะมันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าช่วงนี้ถึงจะมีงานเข้ามาเยอะถึงจะทำงานอย่าง เขาเรียกว่าเรามีความรู้สึกว่าเราทุ่มเทกับการทำงานเรามีประสิทธิภาพในการทำงาน แต่ว่าเจ้านายมองเราอยู่นะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะเป็นเพราะว่าความใจร้อน หรือเราเป็นคนอาจที่จะดูว่าดูแข็งแข็งเกินไปนะคะ ไม่ค่อยที่จะประจบไม่เป็นพูดหวานไม่เป็นพูดหวานผ่าซากมากเกินไป ลดตรงนั้นลงสักนิดนึง แล้วก็หัดหวานให้เป็นนะคะ ในที่นี้ก็บอกว่าหัดหวานให้เป็นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงาน ถามว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา รักใคร่เราเลยเหรอมีนะสำหรับชาวราศีเมษเองมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเราอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเนี่ยเข้าไม่ถูกจุดเราเป็นคนค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปแล้วก็เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอแข็งเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นนะเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนหวานเข้าไว้จะมีประโยชน์และเป็นสิ่งที่ดีมากกว่ามาดูถึงเรื่องการเงินบ้างสำหรับชาวราศีเมษเขาบอกว่าการเงินในช่วงนี้ถือว่าดีนะการเงินในช่วงนี้ยังมีความมั่นคงอยู่ <coughs> แต่รายจ่ายก็มีเข้ามาหลายทาง ชาวราศีเมษเองมีเกณฑ์ของการที่จะมีรายรับเข้ามาหลายทางหรือมากกว่าหนึ่งทางแต่ก็มีรายจ่ายมากกว่าหนึ่งทางอาจจะมีรายจ่ายจากคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของเราเองหรือครอบครัวเดิมครอบครัวเดิมในที่นี้หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเราเองหมายถึงคนที่แต่งงานแล้วเราก็อาจจะมีรายจ่ายที่ต้องแบ่งปันให้ครอบครัวตัวเองแบ่งปันให้ครอบครัวเดิมของเราหรือบางคนอาจที่จะมีครอบครัวเดิมคือแต่งงานแล้วแล้วเลิกลาหย่าร้างแต่มีความรับผิดชอบ ที่จะต้องส่งเสียอาจจะมีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มามีครอบครัวใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจึงกลายเป็นเหมือนว่ามีรายรับเข้ามาเยอะก็จริงแต่ก็มีรายจ่ายออกไปมากกว่าหนึ่งทางเพราะฉะนั้นก็เป็นการที่เรียกว่าจะใช้จ่ายอะไรต้องคำนวณให้ดีแต่ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีเมษไม่ว่าคุณจะมีรายรับรายจ่ายมากมากน้อยแค่ไหนก็ตามเงินคุณไม่ขาดมือนะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมองทำตามความเหมาะสมที่จะช่วยเหลือใครนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเดิมหรือไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งจะเป็นญาติพี่น้องที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณจะช่วยเหลือ ตาสดแบบว่าตามสัดส่วนที่เห็นว่าเหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่ารายได้ยังมีความมั่นคงอยู่ยังไม่ใช่เรียกว่าโอ๊ยชักหน้าไม่ถึงหลังไม่ใช่แบบนั้นนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะแต่ก็เรียกว่ามีรายจ่ายเยอะอยู่ทีเดียวที่มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างความรักสำหรับชาวราศีเมษเขาบอกว่าคนโสดเรามาดูที่คนโสดก่อนนะคนโสดในที่นี้มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดจะมีคนเข้ามาแต่คนที่จะเข้ามาเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งคนมันจึงทำให้เราเนี่ยลังเลตัดสินใจไม่ถูกเลือกไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครดีเพราะฉะนั้นน่ะเราจะเจอคนที่มีเสน่ห์เข้ามาแล้วที่จริงที่สำคัญเลยสำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะดังนั้นมันจะดึงดูดให้มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนตัดสินใจดูให้ดีๆบางทีมันอาจจะกลายเป็นว่า ไม่รู้จะเลือกใครเลยคบพี่คือรักพี่เสียดายน้องอ่ะเลยเลือกคบทั้งสองคนแล้วมันจะกลายเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้นะสำหรับคนโสดทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้คนที่มีครอบครัวแล้วกำลังมีปัญหากันนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละนะคะอาจจะเป็นการที่เรียกว่า มีเรื่องใช้จ่าย หมุนเวียน เงินหมุนเงินที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายไม่ชักหน้าไม่ถึงหลังค่าใช้จ่ายไม่พอรายรับไม่พอกับค่าใช้จ่ายซึ่งคู่ครองจะรู้สึกมีความรู้สึกว่าทำไมเงินทองนี้แบบ มันเป็นลักษณะที่ว่าโอ๊ยตายละติดอ่างจะพูดแล้วพูดแล้วมันติดอ่างขออภัยนะคะ คือบางทีคู่ครองเราอาจจะมีความรู้สึกหวาดระแวงเราว่ารายได้ที่เราได้มา ทำไมถึงให้เขาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันจะมีความรู้สึกระหองระแหงเกิดขึ้นเขาเริ่มมีความรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวคุณหรือเริ่มมีความระแวงในตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรพูดกันเคลียร์กันโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครเขาอาจจะหวาดระแวงว่าเราอ่ะมีเอาไปให้ตรงนู้นตรงนี้หรือเปล่านะคะหรือแอบซุกแอบเก็บแอบซ่อนแล้วไม่บอกให้รู้หรือเปล่าหรือแอบเอาไปใช้อะไรจนเงินไม่เหลือหรือเปล่านะคะบางทีมีอะไรที่บอกได้ก็บอกมีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะเก็บไว้เป็นส่วนตัวเราก็ ถ้าจะเป็นส่วนตัวจริงๆเนี่ย บางทีมันจะต้องเป็นส่วนตัวในเรื่องที่ดีนะ ถึงจะนั่นแต่ถ้าเป็นส่วนตัวที่ในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยมาดามมองว่ามันก็คือความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าอยู่บนความซื่อสัตย์จะดีแต่ถ้าอยู่บนความไม่ซื่อสัตย์บอกได้เลยว่าความรักของคุณกำลังงนเงนนะกำลังเหมือนกับไม้หลักปักขี้เลนเลยมันเริ่มจะไม่ค่อยมั่นคงเริ่มจะสั่นคลอนแล้วเพราะฉะนั้นดูดีๆทำดีๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเลยทีเดียวด้วยนะเพราะว่าเขากำลังระแวงเรื่องนี้อยู่นะคะ นี่มาดูถึงเรื่อง <coughs> สุขภาพกันบ้าง สุขภาพในที่นี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ บ้างานนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการบ้างานของคุณคุณอาจจะเอาแต่ทำงานมากจนเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนร่างกายเครียดนะคะอาจที่จะทำส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆอย่างเช่นว่าพอร่างกายเครียดหรือเราเครียดกับงานแล้วเก็บเอาความเครียดงานเนี่ยมาไว้ที่บ้านด้วยติดตัวเรามาด้วยส่งผลทำให้เรา นอนไม่หลับนะคะอาจจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้ผิวหนังหรืออาจจะส่งผลทำให้เราเป็นเกี่ยวกับระบบประสาททุกส่วนในร่างกายนะคะดังนั้นน่ะ ใครที่มีโรคประจำตัว <coughs> หรือใครที่50อัพ ให้ไปตรวจนะคะให้ไปตรวจสุขภาพให้ระวังการเป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจโรคที่เป็นแล้วเป็นระยะยาวแล้วรักษาไม่หายมันจะเกิดขึ้นมันจะมีการใช้เงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นได้สำหรับใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วก็ระวังมันจะมีเกณฑ์ของการใช้เงินก้อนใหญ่แต่ใครที่ยังไม่ได้เจ็บป่วยนะคะก็ให้ไปตรวจ เพราะว่าถ้าใครที่กำงานหรือทำงานมากเกินไปหรือถ้าเป็นวัยรุ่นวัยเรียนก็สำคัญคุณอาจที่จะบางคนบ้าเรียน นะคะอยู่กับตำรับตำรามากเกินไปต้องพักผ่อนบ้างบางทีกลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวันหรือบางทีนอนแค่นิดเดียวฉันบ้าดูตำรามันจะส่งผลทำให้ระบบประสาทในทุกส่วนในร่างกายของคุณเนี่ย ผิดเพี้ยนไปหมดนะคะมันก็จะ แต่ใครที่มีกรรมพันธุ์เกี่ยวกับโรคมะเร็งมีเกณฑ์ของการเป็นโรคมะเร็งได้นะคะเป็นโรคที่แบบรักษาไม่หายอะนะคะ <coughs> มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง เขาบอกว่าชาวราศีเมษถ้าคุณจะมีโชคลาภมีเกณฑ์มีโชคลาภไหมมีเกณฑ์มีโชคลาภแต่ได้มาแบบฟลุกได้มาแบบที่ไม่คาดหวังถ้าเราไปตั้งเป้าไปคาดหวังว่าเอ้ยงวดนี้ฉันจะเล่นเลขนี้นะมันน่าที่แทงแบบนี้เลยตั้งไว้เลยว่าต้องแทงสักเท่านี้งวดนี้จะได้เท่านั้นเท่านี้คุณจะไม่ถูกนะคะคุณจะได้ลาภลอย แบบฟลุก ได้แบบที่ไม่ทันตั้งตัวได้แบบที่ไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันจะถูกอะไรแบบนี้หรืออาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านของคุณเพราะฉะนั้นใครที่นับถืออะไรนะคะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้บูชาให้ไหว้มูเตลูไปเลยช่วงนี้ช่วงปลายปีละนะคะช่วงปลายปีละมูเตลูไปเลยว่า เราขอให้ช่วงปลายปีนี้เรามีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเราควรจะมูอะไรงั้นเรามาดูนะคะมาดามให้เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมษว่าในช่วงปลายปีนี้คุณควรจะมูอะไรให้ชีวิตคุณเฮงๆปังๆมาดามให้3หัวข้ออ่ะมาดูหัวข้อแรกกันนะคะ หัวข้อแรกเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันเสาร์10จบในวันอังคารเห็นไหมมี มันเกี่ยวกับดาวอังคารนี่เกี่ยวกับการงานเลยนะการงานที่ทำที่ต้องฝ่าฟันนะคะมีอุปสรรคต้องเหนื่อยยากลำบากต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็จะต้องมีการออกไปพบปะเจอผู้คนดังนั้นค่อยทำวันอังคารสวดพระคาถาประจำวันเสาร์เพื่ออะไรเพื่อกำจัดอุปสรรคต่างๆสวดแล้วสวดในวันอังคาร10จบในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะสวดเสร็จแล้วอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ดีๆงานการอะไรที่กำลังติดขัดอยู่เจ้านายมองไม่เห็นผลงานสักทีไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขอไปเลยนะคะปลายปีนี้ขอให้ชีวิตเฮงๆปังๆมีสิ่งดีๆเข้ามาอีกหนึ่งหัวข้อเราควรจะทำอะไรเขาบอกให้ใส่เสื้อสีขาวใน <coughs> ขออภัยค่ะให้ใส่เสื้อสีขาวหรือสีเหลืองนะคะในช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีเนี่ยให้เอามาใส่ในวันพุธนะคะปีนี้วันพุธ ปีนี้วันพุธอธิบดีสีเขียวเหนียวซับใช่ไหมวันพุธมันสีเขียวเหนียวซับแต่เขาบอกว่าให้ใส่สีขาวนะสีขาวหรือสีเหลืองใช่ไหม ใส่เสื้อสีขาวหรือสีเหลืองเนี่ยมันแทนวันจันทร์สีขาวหรือสีเหลืองแทนวันจันทร์เพราะฉะนั้นน่ะให้ใส่ในวันพุธนั่นหมายถึงว่าจะได้ทำให้ผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเป็นมนตรีกับตัวเรามีผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่รักใคร่เมตตา ชื่นชูอุปถัมภ์คุณนะคะอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆไปอ้าวอีกหนึ่งหัวข้อมาดูกันว่าจะทำอะไรให้ใส่พระเครื่องปางสมาธิในช่วง 7:30 น.ถึง 7:50 น.ในวันเสาร์อีกแล้วเห็นไหมให้ใส่ในวันเสาร์ เมื่อกี้นี้สวด บทน่ะ พระคาถาประจำวันเสาร์แต่อันนี้ให้ใส่พระเครื่องปางสมาธิในวันเสาร์นะคะในช่วง 7:30 น.ถึง 7:50 น.วันเสาร์อ่ะโทษทุกภัยทายเสาร์ดังนั้นน่ะเราอาจจะกำลังชีวิตเรากำลังมีอุปสรรคกำลังมีอะไรที่มันติดติดขัดขัดอยู่เราลองใส่ แล้วก็อธิษฐานขอปางสมาธิทำให้ ใส่แล้วเราลองนั่งสมาธิเราลองสวดมนต์ดูซินะคะ จิตใจเราจะได้สงบมันจะได้ไม่ว้าวุ่นมันจะได้ไม่ใจร้อนเกินไปไม่บูมบามผีผามอะไรมากจนเกินไปแล้วมันจะทำให้เรามีสติพอสติมาปัญญาเกิดนะคะดังนั้นคุณจะทำทั้ง3หัวข้อก็ได้มันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยทำแล้วก็ดีกับตัวคุณเองหรือจะไม่ทำมาดามก็ไม่ได้บังคับนะคะสุดแล้วแต่ใครที่จะเชื่อหรือจะไม่เชื่อนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีเมษแล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแชร์ออกไปนะคะเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอนิดนึงนะคะว่าใครสนใจอยากจะเรียนไพ่นกกระจอกกับมาดามนะคะว่าเอ้ยมันเป็นไพ่นกกระจอกมันพยากรณ์ได้ยังไงติดต่อทักมาดามมาได้เลยนะคะที่ 0617360440 นะคะหรือเมมเบอร์นี้ไลน์จะขึ้นลองทักมาพูดคุยค่าเรียนค่าอุปกรณ์อะไรยังไงนะคะมาคุยกันสวัสดีค่ะ